สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้หยิบประเด็นมาคุยกันในเรื่องของ Manager หรือผู้จัดการ ได้ยินได้คุยกับผู้บริหารแห่งขององค์กรแห่งหนึ่งนะครับ ก็เขาก็พูดเปรยๆขึ้นมาว่า ถ้าเราได้ผู้จัดการที่ดีแค่นั้นอะทุกอย่างก็น่าจะดีหมด ท่านคิดยังไงครับกับคำนี้ ผมค่อนข้างเห็นด้วยนะฮะ ก็คืออาจจะมีเงื่อนไขเล็กน้อยว่าผู้จัดการที่ดีคืออะไรถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเข้าใจในภาพเดียวกันก็คือถ้าองค์กรของเรา เราสามารถมีผู้จัดการที่ดี อย่างน้อยถ้า จาก 100% เนี่ยมีผู้จัดการที่ดีอยู่ในเกณฑ์ดีในลักษณะผู้จัดการที่ดีนะฮะสัก 7-80% เนี่ยผมว่าองค์กรนั้นจะมีปัญหาน้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารงานหรือบริหารคน แล้วเราจะทำยังไง แค่เพียงผู้จัดการที่ดีแค่นั้นทุกอย่างก็น่าจะราบรื่น ตัวแรกที่เราคงจะต้องมาดูกันก็คือผู้จัดการที่ดี มันสร้างอะไร บ้าง หลายคนอาจจะบอกว่าผู้จัดการที่ดีมันวิเศษขนาดนั้นเลยหรือ ลองนึกภาพดูก็ได้นะฮะ ถ้าเราให้ผู้จัดการเป็นคนคัดเลือกคน มองในมุม HR นะครับ ผู้จัดการที่ดีเขาจะเลือกคนแบบไหนเข้าทำงาน อันนี้ก็มีประเด็นนะฮะ บางแห่งเนี่ย HR เลือกครั้งที่ 1 ให้ละ พอครั้งที่ 2 ก็ต้องอาศัย Line Manager ในการที่จะสัมภาษณ์คัดเลือกต่างๆเนี่ยนะครับ ผู้จัดการที่เขาเรียกว่าเป็นผู้จัดการที่ดีที่มีมุมมองในการบริหารจัดการที่ถูกต้องนะครับ สิ่งที่เขาจะเลือกคือเขาจะต้องเลือกคนที่เข้ามาช่วยเขาทำงานให้ประสบความสำเร็จ เข้ามาทำงานแล้วสามารถพัฒนาต่อยอดได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งที่เป็นผู้จัดการที่อาจจะไม่ได้มีมุมมองในการบริหารจัดการที่ครบถ้วนมากนัก เขามักจะเลือกคนที่เขาควบคุมได้มากกว่า เขามักจะเลือกคนที่มีประสบการณ์ด้อยกว่าเขา ผลงานต้องด้อยกว่าเขา เพราะว่าเขาไม่อยากให้เกิดสิ่งที่พนักงานโดดเด่นกว่าเขา นี่คือมุมมองที่ค่อนข้างจะจำกัดนะฮะของคนที่ไม่ได้ถูกพัฒนาแล้วถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นผู้จัดการ อาจจะมีมุมมองแบบนี้ ถ้าองค์กรของท่านมีผู้จัดการที่มีมุมมองแบบนี้ เชื่อได้เลยว่าการคัดเลือกคนของเขา เขาจะเลือกคนอีกแบบหนึ่ง แบบไหนแบบที่แย่กว่าเขาฮะ คือถ้าผู้จัดการคนนี้แย่อยู่แล้ว ยิ่งหนักเลยนะครับ เขาก็จะเลือกคนที่แย่กว่าเขาในทุกๆด้าน เพื่ออะไร เพื่อเขาจะได้ control ได้ นี่คือมุมมองแรกเลยนะฮะ ถ้าเราได้ผู้จัดการที่ไม่ดีเข้ามาบริหารจัดการ สิ่งแรกก็คือคนที่ไม่เหมาะก็จะถูกเลือกเข้ามามากขึ้น พอคนที่ไม่เหมาะถูกเลือกเข้ามามากขึ้น ปัญหาที่ตามมา ถ้าเรามองเรื่องการพัฒนา ผู้จัดการที่มีมุมมองในการบริหารจัดการที่ไม่ค่อยดีนัก เวลาเราจะพัฒนาคน เขาก็จะบอกว่าลูกน้องเขาเก่งอยู่แล้วไม่ต้องพัฒนา บางคนก็จะมองหนักไปกว่านั้นอีกว่าลูกน้องเขาไม่ได้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นพัฒนาไปก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมา ดังนั้นไม่ต้องพัฒนา สุดท้ายก็ไม่เกิดการพัฒนาอะไรขึ้นมาทั้งๆที่องค์กรกับ HR เองก็พยายามที่จะมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ประเมินผลงานหลักผู้จัดการที่ไม่ได้ถูกฝึกมาหรือว่ามีปัญหาในมุมมองการบริหารจัดการเวลาถึงเวลาที่ต้องประเมินผลงานพนักงานหรือลูกน้องตัวเองก็ต้องมีเรื่องของอคติเข้ามาปนละมีเรื่องของความชอบไม่ชอบมากหน่อยเข้ามาปะปนเรื่องของงานหรือเอาไว้ที่หลังคนนี้ใช้ง่ายคนนี้ใช้คล่องผลงานดีกว่าคนนึงซึ่งเรียกว่าทำงานดีจริงๆแต่ใช้ลำบากหรือมีประเด็นชอบถามชอบจู้จี้จุกจิกเยอะแยะไปหมดเวลาให้ทำอะไรก็มักจะชอบถามเพื่อ ให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นจนเกินไปเช่นทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ คนแบบนี้ผู้จัดการไม่ค่อยชอบทั้งๆที่คนแบบนี้คือคนที่จะทำให้งานมันได้รับการพัฒนากลายเป็นว่าผลงานก็สวนทางกับผลงานจริงๆที่พนักงานทำได้ นะนี่คือตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะว่าถ้าเราไม่มีผู้จัดการที่ดี ในการบริหารคนของเราก็จะมีปัญหาตามมาโดยตลอดนอกจากบริหารคนแล้วบริหารงานล่ะผู้จัดการที่อาจจะยังไม่ได้ถูกพัฒนามากนักในการทำงานก็จะมีปัญหานะครับนายแอสไซน์หรือมอบหมายงานอะไรบางอย่างมาสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะไม่สามารถคิดต่อยอดวางแผนงานนะฮะหรือว่าทำ action plan อะไรออกมาได้เลยสิ่งที่เขาจะทำก็คือโยนให้ลูกน้อง โยนยังไงฮะก็คือเนี่ยได้รับงานมาเนื่องจากว่าคุณเป็นคนเก่งหรือ ผมอยากจะพิสูจน์ฝีมือของคุณนะงั้นคุณทำมา พอลูกน้องทำเสร็จสิ่งที่เขาทำก็คือเอาผลลัพธ์ของลูกน้องซึ่งอาจจะออกมาดีเนี่ยนะฮะเอาไปโยนแล้วก็เอาไป present เองนะฮะกลายเป็นผลงานของตัวเขาเองว่านี่คือสิ่งที่เขาทำแล้วลูกน้องล่ะลูกน้องก็จะไม่ได้รับการชื่นชมอะไรใดๆเพราะว่าเขาก็จะบอกว่านี่คือหน้าที่คุณนี่คุณทำเสร็จแล้วก็ถือว่าโอเคลักษณะแบบนี้คือการบริหารจัดการที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ดังนั้นองค์กรในยุคปัจจุบันถ้าท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วต้องการขับเคลื่อนองค์กรให้เติบใหญ่ต่อไปในอนาคตย้ำนะฮะถ้าองค์กรอยากจะใหญ่ขึ้นในอนาคตแล้วก็มีเรียกว่าขยายเติบโตขึ้นไปอะครับ ท่านทำงานคนเดียวไม่ไหวหรอกฮะ สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือต้องสร้างตัวตายตัวแทนขึ้นมาสร้างพนักงานในกลุ่มระดับจัดการขึ้นมาให้มากขึ้นซึ่งพนักงานกลุ่มนี้ก็จะต้องมีทักษะ ทั้งแง่มุมการบริหารจัดการงานแล้วก็แง่มุมในการบริหารจัดการเรื่องของคนอย่างดีด้วยดังนั้นถ้าตอนนี้เรายังไม่มีผู้จัดการแบบนั้นคำถามคือเราจะมีได้หรือไม่ตอบง่ายๆว่ามีได้ครับแต่ท่านจะต้องมีการวางแผนเพื่อพัฒนาคนกลุ่มนี้อย่างจริงจังการพัฒนาก็อีกผู้บริหารระดับสูงบางคนก็คิดง่าย มากๆว่าพัฒนาก็คือส่งเขาไปเรียน RHR คุณไปหาหลักสูตรดีๆมาหลักสูตร Leadership หลักสูตร Managerial ดีๆแล้วก็ส่งไอ้คนกลุ่มนี้ไปพัฒนาก็คือส่งไปเรียนไปอบรมข้างนอกนั่นแหละพออบรมผ่านไปปีนึงใช้เงินงบประมาณไปสักก้อนหนึ่งผู้บริหารก็จะมองว่าอบรมแล้วนี่แปลว่าคนกลุ่มนี้พร้อมจะเป็นผู้จัดการที่ดีได้เลยใช่ไหมคำตอบคือยังนะฮะหลายคนคิดแบบนี้นะครับก็คืออบรมจบแปลว่าพัฒนาแล้ว อันนี้ต้องหยุดคิดให้ดีให้รอบคอบนะครับ เพราะการอบรมกลับมามันได้แค่เพียงองค์ความรู้ได้ทั้งหมดหรือไม่ยังไม่ชัวร์เลยนะฮะ บางคนไปนั่งเรียนก็เบลอๆกลับมาคือด้วยการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ครับ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ บางครั้งเรานั่งนานไม่ได้ แม้ไม่ต้องผู้ใหญ่ฮะ เด็กรุ่นนี้เองนั่งเรียนหนังสือทั้งวันยังไม่ได้เลยครับ เอาแค่3ชั่วโมง1คาบเนี่ยจากประสบการณ์ผมไปสอนหนังสือมา เรียนนั่งอยู่อย่างนั้นน่ะไม่ได้หรอกฮะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเต็มที่ มันนอกนั้นก็จะเริ่มหลุดละ ถ้าไม่มีประเด็นในการดึงให้เขาเข้าสู่บทเรียน ยิ่งผู้ใหญ่นี่ยิ่งกว่าเด็กอีก บางครั้งด้วยการที่เขาทำงานมา ไม่ได้บอกผู้ใหญ่เรียนรู้ไม่ได้นะครับ แต่ด้วยประสบการณ์ในการทำงานมาหลายปี ไม่เคยนั่งเรียนอยู่เฉยๆเนี่ย เขานั่งทำงานอยู่ทั้งวันมันมีอะไรให้ทำตลอด แต่ให้มานั่งฟังแบบนี้บางครั้งมันไม่ได้ทั้งหมด ดังนั้นจะคาดหวังว่าแค่ส่งไปอบรม 6 ชั่วโมง อาจจะ 2-3 วันในรุ่นหนึ่ง หรือบางครั้งเป็นรุ่นยาวหน่อยเป็นเดือน แต่ว่าเรียนเป็นระยะเวลาสั้นๆ ต่อๆๆกันสัปดาห์ละครั้งอะไรแบบนี้ จบออกมาอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเขาจะกลายเป็นผู้จัดการที่ดีตามที่เราต้องการนะครับ เขาอาจจะได้เพียงแค่ความรู้จบ แต่สิ่งที่ท่านในฐานะผู้บริหารระดับสูงจำเป็นที่ต้องพัฒนาต่อก็คือ เราคงต้อง ให้เขาหยิบเอาความรู้ที่เขาได้เรียนมา โดยเฉพาะการบริหารงานและก็บริหารคนเนี่ยมาใช้จริง อาจจะต้องนั่งคุยกันทีละคนเลยนะฮะว่าผู้จัดการคนไหนที่หน่วยก้านดีหน่อย ท่านอาจจะต้องมอบหมายงานที่ลึกขึ้น ให้เขาคิดให้เขาวางแผน ให้เขามานำเสนอผลลัพธ์ แล้วก็ที่สำคัญคือให้เขาเอาเทคนิคในการบริหารคน ไปบริหารทีมงานของเขาแล้วเอามาเล่าให้เราฟัง โดยท่านเองในฐานะผู้บริหารระดับสูงจะต้องแปลงร่างเป็นโค้ชภายในองค์กรนั่นแหละ คือโค้ชให้ลูกน้องท่านนะถ้าท่านมีความสามารถมากพอที่จะเป็นโค้ชได้ ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ยากท่านฝึกได้อยู่แล้ว สามารถที่จะโค้ชลูกน้องให้เก่งขึ้นได้ นี่แหละฮะคือประเด็นที่เราจะต้องช่วยเขา ถ้าเราต้องการจะมีผู้จัดการที่ดี แล้วเราอยากพัฒนาเขาเอง ฝึกอบรมไม่พอ ท่านจะต้องช่วยเขาโค้ชนะฮะเป็นพี่เลี้ยงให้เขา เวลาเขาเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่าง อาจจะต้องเปิดโอกาสให้เขาลองอีกครั้งหนึ่ง ใจเย็นๆ เพราะว่าการพัฒนาคนมันต้องอาศัยเวลา มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บวัน2วันจะกลายเป็นผู้จัดการที่เลอเลิศขึ้นมาได้ ถูกไหมครับ ความคาดหวังก็คือเราต้องการผู้จัดการที่ดี ดังนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่าผู้จัดการที่ดีมีประโยชน์อย่างไร มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ผลงานในระยะยาวให้องค์กรได้อย่างไร มีโอกาสที่จะสร้างคนในองค์กรบริหารคนให้เกิดพลังและแรงจูงใจที่ดีได้ เราก็ต้องมาลงทุนการพัฒนาสร้างผู้จัดการกันขึ้นมา ดังนั้นระบบพวกนี้มันเชื่อมโยงกับระบบ HR นะครับ นั่นก็คือระบบ Career Path ของท่านนั่นแหละ การจะขยับคนขึ้นมาเป็นผู้จัดการไม่ใช่แค่เพียงครบปีแล้วเลื่อนอย่างในอดีตอีกต่อไป ถ้าท่านต้องการผู้จัดการที่ครบเครื่องทั้งคนทั้งงาน ผลงานในการประเมินผลงานก็ต้องออกมาชัดเจน ว่าคนนี้เก่งเรื่องอะไร ไม่เก่งเรื่องอะไร มีแกลบหรือมีช่องว่างที่ต้องพัฒนาในเรื่องอะไร มีระบบการพัฒนาต่อยอดที่ชัดเจนว่าจากพนักงานซีเนียร์หน่อยๆเล็งละว่าคนนี้อีกสัก2ปีจะให้เขาขึ้นเป็นผู้จัดการให้ได้ไอ้2ปีที่ว่าเนี่ยฮะคงจะต้องวางแผนการพัฒนากันให้ชัดว่าปีแรกจะต้องเน้นเรื่องอะไร ปีที่2ต้องเน้นเรื่องอะไร สิ่งที่สำคัญคือผมแนะนำนะครับ ต้อง มั่นใจว่าเขาเป็นผู้จัดการที่ดีได้ก่อนถึงจะเลื่อนเขานะฮะ มั่นใจตรงนี้คืออะไร แปลว่าท่านจะต้องมอบหมายงานในฐานะผู้จัดการเนี่ยบางงานอาจจะเป็นการบริหารโครงการบางงาน หรือว่าช่วยท่านในฐานะผู้บริหารบริหารงานบางอย่างให้เห็นก่อน เพื่อพิสูจน์ได้ว่าถ้าเลื่อนเข้าไปแล้วเนี่ย คือการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปแล้วจะไปดันเขาลงเนี่ยมันค่อนข้างจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พนักงานเองจะรู้สึกแย่ไปเลย การทดลองงานในการเลื่อนตำแหน่งผมเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วย มีการทดลองงานด้วยเลื่อนตำแหน่งแล้วเอาทดลองงานก่อนนะ ผมว่าพิสูจน์ให้มันชัดเจนไปเลยดีกว่าว่าได้ไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเลื่อน ยืดเวลาออกไปในการพัฒนาเขาก่อน ไม่ได้บอกว่าเราไม่เลื่อนนะฮะ แค่ยืดออกไปก่อนว่าตอนนี้เราพิจารณาแล้วยังไม่พร้อม ดังนั้นให้พร้อมก่อน พอพร้อมเมื่อไหร่เราเลื่อนเขา เราจะได้ผู้จัดการมือดีที่สามารถทำงานได้ทันที นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานแล้วก็เรื่องคน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีตามมา ถ้าเราทำแบบนี้ จะดีซะกว่าว่าให้เขาขึ้นไปก่อน อย่างน้อยให้เป็นกำลังใจ แต่พอขึ้นไปแล้วเขาทำงานไม่ได้ ผมว่าท่านอาจจะเสียใจครับ สิ่งที่ทำไป เพราะอะไร เพราะสุดท้ายท่านก็ต้องคว้างานกลับมาทำเองทั้งหมด จะสอนให้เขาทำเลย มันก็มีความลำบาก มีข้อจำกัดอยู่เยอะพอสมควร ดังนั้นย้ำอีกครั้งนะครับ ผู้จัดการที่ดีมีคุณค่า สร้างประโยชน์ให้กับองค์กรได้เยอะมาก ดังนั้นระบบพัฒนาเพื่อให้พนักงานเป็นผู้จัดการที่ดีจึงมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะในยุคนี้ที่หาตัวทาเลนต์กันยากมากในภายนอก บางองค์กรนี่เคยคุยกันนะครับ หาพนักงานระดับกลางๆเนี่ยแหละฮะคือผู้จัดการเนี่ยเข้ามา ปรากฏว่า HR เล่าให้ฟังว่าคนมาสมัครเยอะมาก แต่เฟ้นหาตัวยากมาก คนเก่งระดับที่บริหารทั้งงานทั้งคนได้ ให้มันเข้าข่ายมาตรฐานของเขาเนี่ยหายากมาก ดังนั้นถ้าหายากแล้วเราต้องการจะพัฒนาเองก็ต้องพัฒนากันอย่างเข้มข้น มั่นใจได้ว่าเลื่อนแล้วไม่ตกม้าตาย นั่นแหละฮะคือสุดท้ายของการเป็นผู้จัดการที่ดี ครับ ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับ สวัสดี